กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดวงชะตาอาชีพ
จ้ะ
การเงินสุขภาพโชคลาภความรัก หรือว่าจะเป็นเรื่องของลัคนาราศีนะคะแล้วก็ปีนักษัตริย์เองก็ตามค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก
ครับ
ส่วนใครอยากพูดคุยกันสดๆนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนได้เลย สอง หมายเลขนี้ ศูนย์สองสี่เก้าหกศูนย์สี่เก้าสาม และ ศูนย์สองสี่เก้าหกศูนย์สี่เก้าสี่ นะคะ แต่ว่าอย่าลืมเรื่องของข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะ
จ้ะ
ขอให้เป็นข้อมูลที่ครบถ้วนนะ แล้วก็ขอให้เป็นข้อมูลสากลด้วยนะคะ มากันที่ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยค่ะ คุณหน่อยค่ะ สาม มีนาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะ เวลาเกิดตีหนึ่งสามสิบสี่นาที ฟ้าสว่างเป็นวันพุธ ถามเรื่องงานปีนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลชัดเจนครับ อย่างนี้ในทางโหราศาสตร์ก็ยังถือว่าเป็นคนวันอังคารอยู่นะครับ ในช่วงอายุย่างห้าสิบ นะ ช่วงอายุย่างห้าสิบเนี่ย ต้องบอกว่าช่วง ครึ่งปีแรก นะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคุณยังจะได้รับการอุปถัมภ์นะครับมีคน support โดยเฉพาะมีเกณฑ์ได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสุภาพสตรีนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายโดยตรงหรือไม่ก็ตามแต่ว่าครึ่งหลังของปีเนี่ยนะครับอาจจะต้องออกแรง ขวนขวายหน่อยแล้วก็ฝากระวัง นะฝากระวังปัญหาในเรื่องของถ้าลักษณะงานที่คุณทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกตัวบทกฎหมายกฎกติกาเนี่ยต้องระวังหรือในเรื่องของชื่อเสียงนะระวังจะมีคนใส่ร้ายจ้ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณหมูนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหนึ่งแปด เวลาเกิด เก้าโมงนะคะ วันศุกร์ ถามเรื่องของชีวิตครอบครัวนะ ส่วนอาชีพนี่ก็ค้าขายอยู่
ในช่วงอายุย่างสามสิบเก้าคือจะแยกตอบเป็นสองส่วนนะครับถ้าถามว่าด้วยพื้นชะตานั้นนะปัตตนิโยงหินะเป็นอุตสาหะในพื้นกำเนิดก็ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยจะราบรื่นลงตัวหรือเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังทุกอย่างแต่ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากหรือคาดหวังอะไรมากจนเกินไปจริงๆแล้วในช่วงอายุย่างสี่สิบเนี้ย ถ้าเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาผมว่าปีนี้ดีขึ้นนะคุณหมู ดีขึ้นในระดับหนึ่งใจเย็นๆค่อยๆประคับประคองนะครับส่วนในเรื่องของการค้าขายก็เช่นเดียวกัน ปีที่แล้วเนี่ย กาลกินีสัมพันธ์ถึงทั้งเรื่องของงานทั้งเรื่องของชีวิตรัก ปีนี้ก็พูดเหมือนเดิม จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นแต่ในแง่ของการเงินเนี่ยยังเป็นปัญหาต่อเนื่องจากช่วงปีที่ผ่านมาใช่หรือไม่ช่วงนี้หาโอกาสซื้อพวกธูปเทียนไฟแช็กนะไม้ขีดไฟถวายวัดเพื่อให้คนได้ใช้ในการสักการะบูชาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเชษฐ์นะคะ เกิดวันที่ สาม เมษายน สองห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
จ้ะ
พุธกลางวันนะคะ ถามลัคนาราศีจังหวัดราชบุรีค่ะ
ราชบุรี สักครู่ครับ ลัคนานะครับลัคนาเมถุนนะเมถุนปีนี้อ่าอยู่ในของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงอายุย่างสี่ สี่สิบเอ็ดนะครับกาลีกระแทกเรือนอริไม่แปลกที่คุณบอกว่าการเงินไม่ดีนะส่วนในเรื่องของงาน เดี๋ยวผมดูหลังวันเกิดนิดนึง ในเรื่องของงานเนี่ยก็ยังต่อเนื่องนะครับแม้จะเข้าช่วงย่างสี่สิบสองจะเจอเจอลักษณะปัญหาที่ยืดเยื้อ ต่อเนื่องและลักษณะงานไม่จบภายในขั้นตอนเดียวและเรื่องของการเงินเนี่ยก็เช่นเดียวกันเอาอย่างนี้นะ หลังวันเกิดเนี่ยให้คุณทำสองอย่างนะครับหาโอกาสไปถวายสังฆทานสด นะข้าวปลาอาหารจัดให้ครบพร้อมถึงพร้อมด้วยสังฆทานยานะหลังวันเกิดไปแล้วเนี่ยถ้าสะดวกทำสักเดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งก็ได้ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวินนะคะ เกิดวันที่ สอง เมษายน สองห้าสี่หนึ่ง นะคะ เวลาเกิดเที่ยง สิบสี่ นาที ไม่ได้บอกวันนะ บอกว่าถ้าเรียนนิเทศจะถูกกับดวงหรือเปล่า แล้วก็ดวงนี้การศึกษาถึงระดับปริญญาไหมคะ
เอ่อถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์การเรียนเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองถ้าคุณตั้งใจจริงๆ อ่าผมมองว่าอาจจะถึงระดับปริญญาโทด้วยซ้ำไป นะแล้วก็ถ้าถามว่าเรียนนิเทศสวยไหมพุทธสุภะโสรสได้ นะเรียนออกมาแล้วจบแล้วทำให้มันตรง field หรือแม้กระทั่งคุณอยากจะขยายลายไปทำอาชีพด้านการสอนด้วยก็ถือว่าเด่นนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณวิมลลักษณ์นะคะ เกิดวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าสองสาม เวลาเกิด หกโมงเช้า
จ้ะ
พุธกลางวันนะคะ ตอนนี้ตกงานอยู่ แล้วก็เมื่อไหร่จะได้งานนะ สมัครเป็นยามหรือว่าแม่บ้านดีไหมคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสามสิบหกกาลีสัมพันธ์ถึงเรือนงานใหม่นะก็เอาอย่างนี้ฮะให้คุณคุณวิมลลักษณ์นะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสไปบำรุงค่าน้ำประปาที่วัดขอให้ทำนะหรือพูดง่ายๆซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ก็ได้ นะครับ แต่ระหว่างลักษณะงาน พี่รปภเนี่ยนะกับงานแม่บ้านเนี่ยผมเชียร์อย่างหลังมากกว่านะ นะทำอย่างหลังจะเด่นกว่าสำสำสำหรับตัวคุณ นะฮะแม้ว่าจะเหนื่อยกายหน่อยแต่ว่าโดยองค์รวมแล้วดีกว่าครับไปทำเสริมอย่างที่เรียนแล้วก็พยายามขวนขวายหาในกลุ่มหลังให้ได้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณยานภานะคะ เกิดวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าสี่แปด เวลาเกิดนะคะ ตีสามยี่สิบห้านาทีฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์ ชื่อไหนดี นามสกุลนี้คุ้นเลย เหมือนเราเคยตรวจสอบไปแล้ว งั้นเราเริ่มชื่อใหม่เลยไหมคะ อารยา
ครับมวยว่าไงผมว่างั้นเอาไงนะอารยา
อารยา
ใช่ใช่เป็นวันพฤหัสนะครับ นามสกุล
นามสกุลภูล
ไม่เอาอารยาไม่เอา
พัฒพิบูลอ่ะชื่อที่สองคืออัญชิฐาค่ะ
ใช้ได้นามสกุล
นามสกุลภูลพัฒพิบูล
แต่เมื่อรวมกับนามสกุลแล้วยังไม่แจ่ม
สุดท้ายอภิญญาค่ะ
อภิญญา จริงๆแล้ว ทั้งสามชื่อยังไม่ถูกใจผมนะครับก็หามาใหม่ใช้หลักการเดิมนั่นแหละนะครับที่คุณใช้นำมาถูกต้องแล้วใช้วรรคสีนะฮะแต่ว่าในแง่เลขศาสตร์มันยังไม่ค่อยสวยนะครับหาตัวอย่างมาส่งมาเดี๋ยวผมตรวจสอบให้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณจุ้ยนะคะ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าศูนย์หก เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาตรงวันจันทร์ ถามเงินกับความรัก
สิบเอ็ดมีนาศูนย์หก ปฏิทินตรงกับวันจันทร์ถูกต้องนะครับ เออเหมือนกันฮะถ้ายังไม่มีหนี้เนี่ยระวังเป็นหนี้อย่าให้ใครขอยืมด้วยนะทวงลำบากหนี้ศูนย์นะครับแล้วก็ในแง่ของสภาพคล่องก็อย่างที่ผมเรียนเนี่ยโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วที่ที่เพิ่งผ่านพ้นมาเนี่ยจะเริ่มเซนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเป็นอย่างไรแต่ความรักผมทายดีถ้ายังโสดจะได้เจอ นะถ้ายังโสดจะได้เจอเจอนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะเป็นลักษณะ ของคนที่เขาเพิ่ง ผิดหวัง นะหรือคนที่เพิ่งมีปัญหาในเรื่องราวของความรักแต่โดยรวมก็มีโอกาสที่จะสมหวังเพราะเกณฑ์รักใหม่ก็ขึ้นชัดนะแต่ในทางกลับกันถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยประคับประคองหน่อยช่วงนี้หาโอกาสบริจาคเงินให้กับสถาบันมะเร็งมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวันดีนะคะ ถามในเรื่องของสุขภาพนะ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองสี่เก้าห้า เวลาเกิดเที่ยง สิบห้า นาที วันเสาร์ สุขภาพแล้วก็บูชาเสริมดวง
ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองสี่เก้าห้าปฏิทินตรงกับวันพุธเลยนะครับคุณวันดี รบกวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนเลขบ้านเนาะ ทับสามหนึ่งเจ็ดค่ะ
ระวังพวกสายตาความดันนะครับระบบเลือด รวมไปถึงมันจะส่งผลในแง่ของความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่ทำได้อันนี้ให้ใช้ทองคำเปลวแท้บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีปิดไปที่เลขเจ็ด
เบอร์โทรศัพท์ เก้าหนึ่ง ค่ะ
อันนี้เบอร์โทรศัพท์ใช้ได้อยู่แล้วเป็นเลขความสำเร็จแล้วก็เร็วด้วยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณโหน่งนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหนึ่งสอง เวลาเกิดนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์ หลังวันเกิดจะดีขึ้นหรือเปล่า แล้วก็การทำบุญเสริมด้วยค่ะ
หลังวันเกิดเข้าย่างสี่สิบเจ็ด อ่าคืออย่างช่วงที่ย่างสี่สิบหกที่ที่กำลังจะหมดไปเนี่ยกาลีสัมพันธ์เรือนกัมมะ อ่าสัมพันธ์เรือนเงินนะกัมมะนอกจากจะแปลว่างานแล้วจะแปลว่าการกระทำในเรื่องราวต่างๆและในแง่ของสภาพคล่องก็รับซ้ายจ่ายขวาตลอดใช่หรือไม่นะครับก็อย่างนี้นะหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงเนี่ยทักษะก็เคลื่อน นะครับก็จะปรับตัวดีขึ้นทั้งในเรื่องของอ่าทั้งงานเนี่ยก็จะมีคน support มากขึ้น อ่าจากศัตรูก็จะกลายเป็นมิตรเพียงแต่ว่าให้ระวังถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยให้ระวังมีปัญหากระทบกระทั่งหน่อยนะอย่า aggressive จนเกินไป ส่วนในแง่ของสภาพคล่องก็เช่นเดียวกันนะครับหลังวันเกิดหาโอกาสซื้อสายยางยาวสิบห้าเมตรถวายพระสงฆ์แต่สิ่งที่ห่วงที่สุดหลังวันเกิดนั้นกลับเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรัก กรณีที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีระยะห่างให้กันบ้างนะถ้ายังโสดอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากครับ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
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 จ้า
ชื่ออะไรคะ
ดูให้ลูกชายอะค่ะ
ดูให้ลูกชาย
จ้า
ถ้าอย่างนั้นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดลูกชายเลยค่ะ
ชื่อธนพลวันเสาร์ที่สามมีนาคมสองห้าสามเก้า
จ้า
ชวดเวลาเกิดเช้าหกโมงสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ
เช้าเหรอฮะ
เช้าค่ะ
หกโมงสี่สิบเอ็ดนาที
ค่ะ
โอเคฮะปีปีชวดน้องเขาเกิดวันวันเสาร์ถูกไหมครับ
ค่ะ
จ้ะตอนนี้ย่างสิบเก้าเรียนอยู่ระดับไหนแล้วเอ่ย
มปลายค่ะ อยากทราบเรื่องการเรียนค่ะ
อืม
เอ่อน้องเขาเรียนวิทย์หรือศิลป์นะฮะ
คะ
น้องเขาเรียนสายวิทย์หรือศิลป์พอทราบไหมครับ
ศิลป์คำนวณค่ะ
อ่าอันเนี้ยสาขาวิชาที่เด่นนะครับ ดาวศุกร์ในดวงสวยสุดถ้าเขาชอบในเรื่องของพวกอ่าอ่าอาร์ตหน่อยเนี่ยพวกดนตรีศิลปะการแสดง หรือแม้กระทั่งในเรื่องของอ่าเรียนพวกคหกรรมเป็นกุ๊กเป็นเชฟมืออาชีพ
ค่ะ
พวกนี้ได้
เขาชอบอยู่อะค่ะ
เออผมให้เรียนเลยนะ
เหรอคะ
เรียนเรียนเลยเรียนเลยจริงๆเพราะว่าในดวงของเขาเนี่ยดาวศุกร์สวยมาก คือพูดง่ายๆเรียนมาเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ แล้วจบมาสามารถประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะ
เกี่ยวกับอาหาร
ใช่ครับคือเป็นกุ๊กเป็นเชฟเองเลยก็ได้เด่นจริงๆ
ค่ะ แล้วตอนนี้การเรียนเขาเขาจะจบไหมคะ
ตอนนี้ย่างสิบเก้านะจ๊ะ แต่ถ้าเลยผ่านมีนานี้ไปแล้วจะดีขึ้นตอนนี้ผมใช้คำว่าลูกผีลูกคน <laughs> ออก นะแล้วก็
อ๋อ
อย่างนี้นะฟังให้ดี
ค่ะ
เอ่อถ้าเขามีคุณครูที่ปรึกษา
ค่ะ
เป็นผู้ชายมีไหมฮะ
มีค่ะลุ้นอยู่ค่ะ
พยายามเข้าหาอาจารย์ผู้ชายที่ว่านี้หน่อย
ค่ะ
นะคือไม่ได้ให้ไปติดสินบนอะไรท่านนะครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงว่าไปเข้าหาขอความเมตตา
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะแม้กระทั่งคุณแม่จะไปด้วยก็ได้นะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆปีนี้คนที่จะคนที่จะทำให้ลูกของคุณแม่ผ่านพ้นในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็น่าจะเป็นอาจารย์ท่านนี้นะ
ค่ะ
นะครับแต่ยืนยันว่าหลังมีนาไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของของของการเรียนดีขึ้นถึงแม้ว่าจะเอ็นไม่ติดนะถึงแม้ว่าจะเอ็นไม่ติดก็ไม่เป็นไรเรียนที่ไหนเหมือนกันเพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเรียนในสาขาเรื่องของอาหารโดยตรงถ้าเขาชอบอยู่แล้วผมยิ่งเชียร์
ค่ะ ตอนนี้เขาเขาอยากจะสอบสาขาวิชาอุตสาหกรรมอุตสาหการเนี่ยค่ะเขาจะได้ไหมคะ
วิศวะเหรอฮะ
วิศวกรรมอะค่ะอุตสาหการนะคะ
เขาเรียนศิลป์เขาสอบวิศวะไม่ได้นะจ๊ะ
เขาว่าเขาก็จะสมัครสมัครไว้เขาจะได้ไหมคะ
อืมอันนี้พูดหนึ่งดูดวงด้วยส่วนหนึ่งเกณฑ์สอบแข่งขันก็ไม่ได้เด่นและสองดูในแง่ของความเป็นจริงอะถ้าคุณเรียนสายศิลป์คุณสอบวิศวะอุตสาหการไม่ได้อยู่แล้ว
เหรอคะ
เออจะเอาอะไรไปสอบอาจารย์เขาไม่ได้เรียนมาตลอดเลยสามปีม.ปลายสอบไม่ได้แล้ว
เหรอคะไปจะแป้นปูแป้นหา
อุตสาหการหรือหรือคหกรรมอุตสาหการหรือคหกรรมที่น้องจะสอบอะ
มหกรรม อุตสาหการค่ะ
เหรอถ้าเป็นวิศวะไม่ไม่ไม่ได้อยู่แล้วฮะไม่ไม่รู้จะเอาอะไรไปแข่งกับเขา
แล้วถ้าคหกรรมอะคะ
ถ้าคหกรรมเน้นเรื่องพวกงานศิลปะงานอาหารพวกนี้เด่นไงได้อย่างเงี้ยเชียร์
อ๋อ ศิลปะอ๋อศิลปะค่ะ
จ้ะนะก็อย่างที่ผมบอกพยายามพยายามเข้าหาคุณครูผู้ชายท่านนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วด้านสุขภาพเขาจะเป็นไงบ้างคะ
ของน้องเขาก็ระวังในเรื่องของพวกทางเดินหายใจนะพวก
ได้
เป็นหวัดคัดจมูกภูมิแพ้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นถ้าเขาสูงวัยกันนี้ให้ระวังนะพวกเหงือกฟันให้เขารักษาให้ดีนะครับมัน
อ๋อค่ะ
มันอาจจะหมดก่อนวัยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นในเรื่องของทางเดินอาหารพวกกระเพาะนะทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยนะครับ
ค่ะค่ะแล้วมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
ก็ระวังเรื่องเรียนเนี่ยฮะตอนนี้
อ๋อ
นะก็คุณแม่ก็ลองลองปรึกษาหารือเข้าหาอาจารย์ผู้ชายท่านนั้นดูนะครับ
ค่ะ
โอเคจ้ะ
มากค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส นะคะ คุณน้องค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสามสาม เวลาเกิดนะคะ สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพุธกลางวัน ถามว่าจะเจอคู่เมื่อไหร่ แล้วก็ลักษณะเป็นยังไง
ไม่ได้พูดให้ดีใจปีนี้แหละนะปีนี้ถ้าคุณไม่ได้ลงทุนทำธุรกิจแล้วคุณเจอหุ้นส่วนคุณก็มีโอกาสจะได้เจอกับคู่ครองคนรักที่ถูกใจและช่วงระยะเวลาเนี่ยก็คือจะครอบคลุมตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงก่อนวันเกิดของคุณนะลักษณะคู่จริงๆนะครับก็ จุดเด่นเลยคือในเรื่องของสติปัญญาความรู้ นะครับแล้วก็มีโอกาสจะมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศอาจจะเคยเรียนที่นั่นนะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหรืออยู่ที่นี่จะทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างชาติต่างภาษาพวกนี้ดีแต่พื้นชะตาของคุณนั้นเวลามีคู่เนี่ยประคับประคองให้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดการเจรจาของตัวคุณเอง นะก็เอาเป็นว่าปีนี้มีโอกาสได้เจอและถ้าได้เจอเจอในช่วงนี้มีโอกาสจะเป็นคู่แท้ของคุณครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณมายุรีนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหนึ่งเก้า เวลาเกิดนะคะ ทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดี ถามเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของการเงิน
ต้องบอกก่อนหนึ่งเรื่องเสี่ยงโชคไม่เอานะครับปีนี้เกณฑ์ในการเสี่ยงโชคไม่ดีเลยแล้วก็ในเรื่องของเงินทองจะเป็นทรงนี้ฮะต้องออกแรงหมุนอยู่ตลอด นะออกแรงหมุนอยู่ตลอดแต่โดยรวมก็พอได้นะ หลังวันเกิดไปแล้วมีโอกาสจะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านการกู้หนี้ยืมสินในระบบนะเพื่อนำมาเสริมสภาพคล่องนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก็ดูเหมือนดูเหมือนจะทุเลาเบาบางลงหลังวันเกิดที่กำลังจะมาถึงนี้หาโอกาสนะครับถ้าได้ ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายปัจจัยทรัพย์ให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธ มากน้อยตามกำลังขอให้ทำครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสนนะคะ เกิดวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าศูนย์เก้า เวลาเกิด หกนาฬิกาสิบนาทีนะคะ วันอังคาร ถามว่ามีโอกาสได้งานไหมคะ
ตอนนี้ย่างสี่สิบเก้า มีฮะหาให้ได้ก่อนลาออกเท่านั้นเอง มีแล้วก็ถ้าถามว่าเกณฑ์งานใหม่มาดีไหมก็ดีนะโดยภาพรวมแต่ถ้าจะให้เคลียร์ให้ชัดส่งมาถามผมเลยว่าของเดิมทำอะไรหน้างานใหม่ที่อยากจะไปนั้นทำอะไรเมื่อได้แล้วนะก็ตอบว่ามีเกณฑ์นะครับเพียงแต่ว่าอย่าออกก่อนที่จะมีงานรองรับครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณปริยาลักษณ์นะคะ เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองห้าสองเจ็ด เวลาเกิด ห้าถึงหกโมงเย็นวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์ได้รถใหม่ไหมคะในปีนี้
เลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงจ้ะ เอ่ออาจจะเลยครึ่งปีหลังนะครับ นะวงกลมตกอังคารนะก็มีโอกาสที่จะ อายุก็แตะมีโอกาสครับที่จะสมหวังในเรื่องของยวดยานพาหนะแต่อาจจะหลังมิถุนาไปแล้วนะจ๊ะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
แต่ต้องบอกเลยนะวงเล็บก็เหนื่อยหน่อยแหละนะในแง่ของสภาพคล่องในช่วงปีแรก
คุณยุพีนะคะ เกิดวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหนึ่งศูนย์ เวลาเกิดเที่ยงคืน ห้า นาที ระบุว่าเป็นวันเสาร์ นะคะ ถามเรื่องของโชคลาภการเงิน แล้วก็อาชีพทำอะไรถึงจะรุ่ง
สี่ มีนาหนึ่งศูนย์เนี่ยตรงกับวันเสาร์ เที่ยงคืนห้านาทีผมดูข้อมูลวันสากลนะครับคุณยุพีผมจะถือว่า เที่ยงคืนห้านาทีที่ว่านั้น เมื่อเวลาเลยผ่าน เป็นรุ่งสางเป็นเช้าวันเสาร์นะครับ เป็นเช้าวันเสาร์นะครับแต่ถ้าเป็นเที่ยงคืนห้านาทีของคืนเสาร์เช้าวันอาทิตย์ ส่งเข้ามายืนยันคำถามใหม่นะก็จะพยากรณ์บนสมมติฐานที่ว่าถ้าฟ้าสว่างเป็นวันเสาร์ คุณยังเป็นคนวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์ อาชีพใช่ไหมจ๊ะ
ทำอะไรถึงจะรุ่งคะ
ศุกร์มหาอุดนะครับสุภาพสตรีก็น่าจะไม่ไม่ยากของกินสิ่งสวยงามนะครับร้านดอกไม้ร้านเสริมสวยเครื่องประดับ jewelry gift shop นะครับหนังเกม นะอาหารการกิน เสื้อผ้าพวกนี้ได้นะครับส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวตอนนี้เข้าย่างสี่สิบแปด ย่างสี่สิบแปดผมมองว่าถึงจะมีปัญหาอะไรก็น่าที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับแต่ให้ ผมฝากระวังจะมีปัญหากันเพราะบุตรหลานบริวาร นะครับอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกรณีถ้าคุณมีลูกนะฮะส่วนในเรื่องของอาชีพก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่แต่ทั้งหลายทั้งปวงพยากรณ์บนสมมติฐานที่ว่าฟ้าสว่างเป็นวันเสาร์นะถ้าเป็นวันอาทิตย์ส่งเข้ามาถามใหม่
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณกัญญานะคะ เกิดวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหนึ่งเก้า เวลาเกิดเที่ยงครึ่งวันศุกร์ ลัคนาราศีนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์
เที่ยงครึ่ง ลัคนาเมถุน นะครับลัคนาเมถุนนะในเรื่องของพระเคราะห์ที่เข้าเสวยอายุของคุณเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับ ก็ยังเป็นพระจันทร์อยู่ ถ้าสะดวกให้ไปเช่าพระร่วงโรจนฤทธิ์นะครับที่องค์พระปฐมเจดีย์ถ้าไม่สะดวกก็เป็นพระปางห้ามญาติจากวัดที่ผ่านพิธีการปลุกเสก อัญเชิญมาบูชาที่บ้านนะครับก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยติดไว้ที่ใต้ฐานแล้วก็บริกรรมคาถาบูชาพระจันทร์ทุกวันวันละสิบห้าจบ อิระชาคตะรสาปีนี้ดาวอายุอยู่ในเรือนโรคภัยเนี่ยนะฮะ ขออภัย ดาวกาลีนะอยู่ในเรือนโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นและลักษณะดาวเนี่ยมันเป็นดาวเสาร์ ก็อาจจะหายช้า แล้วก็มีลักษณะของความยืดเยื้อก็ปีนี้หาโอกาสนะครับถ้าวัดวาอารามแห่งไหนมีสิ่งปลูกสร้างให้ไปถวายปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของพวกวัสดุก่อสร้างนะอิฐหินดินทรายพวกนี้ตรงที่สุด
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ ส่วนใครอยากจะลุ้นเป็นผู้โชคดีวันนี้นะคะสำหรับหนังสือคัมภีร์มหาสัตตเลขนะคะ ก็รีบส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมลุ้นกัน มอบให้หนึ่งท่านเท่านั้นนะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ